สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามครับกับเลขลาวพัฒนาชุดฟันธงครับผมครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทั้งช่องบ่าวแหลมกันนำเด้อครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้นะครับเนาะครับมาลุ้นกันครับผมครับชุดฟันธงของบ่าวแหลมจะแตกสี่ตัวกันหรือเปล่านะครับเนาะ ครับสำหรับลาวพัฒนาครับผมครับมือนี้นะครับเนาะจะเป็นวัน วันศุกร์ครับพี่น้อง ครับจะเป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปด ครับผมครับลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยครับสำหรับเนาะครับเนาะครับตัวเลขครับผมขออนุญาต เพราะว่าชุดสี่ตัวบ่าวแหลมลบเอได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี กันแล้ว ครับสำหรับมือนี้ครับผมครับสี่ตัวนะครับเนาะ ครับเลขสี่ตัวบ่าวแหลมฟัน สองเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ครับสำหรับเลขสามตัวครับผม เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สองตัว สองตัวนี่ฟันสองเจ็ดได้พี่น้องครับสองตัวเลือกฟันสองเจ็ดนะครับเนาะ เจ็ดนี่ครับผมตามสูตรของบ่าวแหลมจะเป็นหลักร้อย ครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนมักท่านไหนชอบนำอย่าลืมกดติดตามให้บ่าวแหลมนำเด้อครับผมครับ สำหรับเลขวิ่งมือนี้ครับผมครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเนาะครับบ่าวแหลมเลือกฟันเจ็ด ครับมักก็ตามเด้อพี่น้องบ่มักครับผมสามารถเลื่อนผ่านได้ สำหรับเลขสี่ตัวนะครับเนาะครับก็ฝากพิจารณาให้นำแน่ครับผมครับกับบ่ควรพลาดกันเลยแหละ ครับสี่ตัว สามตัวนี่ อย่าลืมนะพี่น้องกลับให้นำสามประตูเองครับผมครับ เลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะครับระมัดระวังหนึ่งหนึ่งนำเด้อพี่น้องครับสำหรับเนาะครับเนาะครับแนวทางครับผมครับเลขเจ็ดมือนี้เนาะครับเนาะครับ มุมมองของบ่าวแหลมก็คิดว่า เจ็ดนี่มีโอกาสครับผมมีโอกาสมาสูงคือกัน ก็หลายสูตรครับผมที่ ลองเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งครับที่เลขหลักนี่จะมาเนาะครับเนาะครับจะมามากกว่าครับหลักอื่นๆ ก็เลือกหลักที่มามาบ่อยมากที่สุด ครับสำหรับเลขสองตัวครับพี่น้องครับฟันให้ขาดๆเน้นๆเลย สองเจ็ดครับผมครับเลขตัวเดียวนะครับเนาะฝากพิจารณากันนำ สายวิ่งสายรูดครับผมบ่ควรพลาดเด้อพี่น้อง ครับสายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดครับ เด่นเจ็ดครับผมครับวิ่งรูดฟันเจ็ดตัวเดียวเลยครับผมครับสำหรับสองตัวนะครับเนาะครับฟันสองเจ็ดครับพี่น้อง ครับไปมักไปชอบก็อย่าลืมตามนำเด้อพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับเนาะตัวเลขที่มันหน่อยๆตัวหน่อยๆหางครับผมครับถ้ามาก็อย่าให้พลาดครับพี่น้องครับพิจารณาไว้นะครับเนาะครับหน่อยๆก็ได้ตามกำลังของเฮา ครับสำหรับสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมานี่ก็ สูตรนี้นี่มาครับผมมาเจ็ดเก้าครับผมศูนย์เลยเด้อพี่น้องครับ จับอีกก็ยังมาเจ็ดศูนย์เก้าอยู่เด้อพี่น้องครับผมครับ จับเลขสามหางนี่บ่ได้หลายเลยแหละครับสำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะครับถ้าจะจับก็ยังมีเจ็ดศูนย์เก้าครับผม ครับแล้วก็เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ครับผมครับแต่เบาแหลมเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ครับผมเลือก ฟันให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือครับผมเลข สามตัว เลือกฟันที่ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สูตรเลขสี่ตัวนี่ก็เคยมาถึงสี่ตัวเนาะครับเนาะครับ กะ ที่ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนหน้านี้ครับผมพี่น้องกะไปย้อนเบิ่งเด้อครับผมครับสำหรับเลขสี่ตัวเนาะครับเนาะครับบ่าวแหลมลงให้แล้วชุดนี้ครับผมอยู่ในหันก็มีครับพี่น้องแต่ครับฟันธงมาเลือกฟันให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับบ่าวแหลมก็บ่รู้ว่าจะมาชุดใดครับพี่น้องแต่ว่า เบิ่งจากสถิติครับผมการเทียบเคียงหลายๆสูตรเนาะครับเนาะครับ บอกเพิ่นว่า ในใจนะเลขสามตัวที่ลงให้ครับพี่น้องอย่าลืมครับผมกันไว้นำเด้อครับผมที่ลงให้เนาะครับเนาะครับของชุดเลขสี่ตัว โต๊ดสี่ตัวครับผมครับสี่ตัวโต๊ดเด้อพี่น้องครับอย่าลืมครับผมครับ มักจะมาเนาะครับเนาะถ้าบ่มาสี่ตัวก็จะมาสามตัวครับผมครับสองตัวนี้กะมันจังไดก็มาอยู่แล้วครับผม ครับ กะมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องครับพิจารณากันเบื้องนำขอให้พี่น้องครับผมใส่วิจารณญาณในการติดตามในการรับชมครับผมคลิปวิดีโอนี้นำครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดเข้ามาแล้วนะครับเนาะขอบคุญขอบคุณครับผมที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ครับมื้อนี้ขอให้แตกสามตัวเลยครับผมครับกะระมัดระวังนะครับเนาะครับมื้อนี้วันศุกร์ครับพี่น้องครับระวังเลขเป่าครับผมครับเลขตัวฟันกะ หางมันก็คือหนึ่งหนึ่งครับพี่น้องวันที่สิบสองนะครับเนาะครับระมัดระวังวันที่นำเด้อพี่น้องครับ แรกๆกะพี่น้องบ่าวแหลมกะคำนวณออกมาเนาะครับเนาะครับใจกะ อยากฟันเลขแปดเก้าครับผมครับ อยากฟันแปดเก้าครับมานั่งพิจารณาอยู่จะเลือกเอาแปดเก้า สี่สามหนึ่งสี่ฟันสามหนึ่งครับผมหรือเปล่านะครับเนาะครับกะมาวิเคราะห์เบิ่งครับก็เลยมาเลือกเอาเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเอาเอาตัวแรกเลยพี่น้องครับถึงสถิติกะ จะมาตัวแรกครับตัวที่สองกับเจ็ดสามหนึ่งนี่แหละครับผมครับซึ่งเลขของบ่าวแหลมพี่น้องไปย้อนเบิ่งมันจะต่อเนื่องกันอยู่ครับผมครับสี่ตัวโต๊ดชุดนั้นลงไปให้แล้วนะครับเนาะก่อนหน้านี้เลยครับมื้อนี้ก็เลยลงชุดฟันธงให้ก่อนครับเมื่อวานนี้ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนำเพราะว่าลงเลขซ่าครับทั้งลงซ่าทั้งอยู่นอกสถานที่เนาะครับเนาะโหลดผ่าน มือถือครับผมกะผ่าน สัญญาณของมือถือครับช่วงเย็นนี่มีปัญหาครับผมมือถือนี่ เหมือนกับคนเล่นหลายแล้วซ่าครับผมแล้วก็โหลดจังได๋ก็บ่ไปครับพี่น้องครับเหลืออยู่ประมาณจักสิบนาทีแหละพี่น้องจังค่อยผ่านครับผ่านแล้วก็ยังมารอตรวจสอบรอพิจารณาอีก ย่านบ่ทันอยู่ดอกเมื่อวานนี่ครับผมครับก็โชคดีเนาะครับเนาะครับไปเพราะว่าเลขก็บ่เข้า ครับแต่ก็เสียใจว่าพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งบ่ทันนี่แหละครับเพราะว่าก็อยากให้เบิ่งอยู่แล้วครับผมครับอันนี้ก็คือพยายามลงให้ก่อนแล้วเนาะครับเนาะครับถือว่า ครับ ตอนนี้เพิ่งสิบแปดนาฬิกาครับผมตรงครับผมครับกะ โหลดบ่เกินสามสิบนาทีพี่น้องครับจังใดก็ทันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมครับก่อนจากการขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี กันทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเนาะครับเนาะครับปังๆกันเด้อมื้อนี้พี่น้องบ่ว่าจะเป็นสี่ตัวเนาะครับเนาะครับแล้วก็สามตัวครับผมเลขตัวนี้เนาะครับเนาะ บ่ชนไผแน่นอนมื้อนี้ครับผมครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับผมเพราะว่า เลขที่ดังเลขที่ชนมาหลายบ่าวแหลมกะ สังเกตมาหลายรอบแล้วครับผมสูตรที่ชนมากอะ บางครั้งชนคักๆกะบ่มาเลยเด้พี่น้องก็เลยเลือกสูตรที่เด่นของเจ้าของนี่แหละครับผมครับเด่นชนแม้กระทั่ง สูตรหลักเด้พี่น้องครับเลขตัวนี้เนาะครับเนาะครับให้ระมัดระวังกันครับผมครับถ้ามาตัวนี้ก็ขอให้พี่น้องครับผมครับได้จับเงินหมื่นได้ถือขึ้นแสนกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะบ่จะเป็นสี่ตัวสามตัวครับผมครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมอ่ะรอลุ้นกันเนาะครับเนาะหลังสองทุ่มครึ่งถ้าชุดนี้เข้าบ่าวแหลมจะลงให้เลยทันทีครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม